กองทัพบกมีกำลังพลที่เคยปฏิบัติหน้าที่ในสนามรบเพื่อประเทศชาติอยู่เป็นจำนวนมากนะคะ ทั้งที่ยังมีชีวิตอยู่และที่ได้จากไปแล้ว ซึ่งถือว่าบุคคลเหล่านี้ก็คือทหารผ่านศึกที่เคยสร้างวีรกรรมอันน่าภาคภูมิใจให้กับประชาชน และเป็นเกียรติต่อทหารรุ่นปัจจุบัน และที่คุณผู้ชมจะได้เห็นต่อจากนี้ ก็คือครอบครัวของทหารผ่านศึกเพียงหนึ่งครอบครัวที่สร้างความภาคภูมิใจให้กับพวกเราค่ะ
นี่คือชีวิตประจำวันของร้อยโทณรงค์พัฒน์ พงษ์พานิช ทหารผ่านศึกบัตรชั้นที่1ที่ทุกวันนี้ท่านเป็นคนไข้ในของโรงพยาบาลทหารผ่านศึก มาพักรักษาตัวฟื้นฟูสภาพร่างกายและจิตใจ จากการปฏิบัติหน้าที่การพิสูจน์ทราบผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์จังหวัดน่าน เมื่อปีพุทธศักราช 2520 ในสมรภูมิห้วยโกน ที่ทหารไทยต้องสู้รบกับอริราชศัตรู ซึ่งเหตุการณ์ในครั้งนั้นท่านยังจำได้ไม่รู้ลืม
ตอนนั้น มันรู้สึกว่าลอยแล้วก็มันก็ลงมา ไม่สลบ ขานี่นะ แต่มันฉีกขึ้นมาถึงนี่มีกระดูกสองอันแล้วก็เนื้อ กล้ามเนี่ยห้อย มันต้องรัดนี่เลย รัดเหนือแผล รัดให้ตายอ่ะ เพื่อไม่ให้เลือดออก ถ้าเลือดออกแล้ว ไม่รู้ว่าเราจะออกได้เมื่อไหร่ถ้าออกไม่ได้มันเลือดออกมากเราจะเสียชีวิต
แม้เหตุการณ์เหยียบกับระเบิด จะทำให้สิบเอกณรงค์พัฒน์ พงษ์พานิช ต้องสูญเสียขาซ้ายตั้งแต่บริเวณหัวเข่าลงมา จนต้องตัดขาและเสียโอกาสในการดูแลครอบครัวของเขา แต่กองทัพบกไม่ได้ทอดทิ้ง ดูแลรักษาพยาบาล เยียวยาตัวท่านและครอบครัว ให้สามารถดำเนินชีวิตต่อได้อย่างมีเกียรติ มีศักดิ์ศรี และมีความภาคภูมิใจ ปัจจุบันบุตรชายและบุตรสาว ได้แก่นายกฤตภาส พงษ์พานิชและนางสาวระมนพงษ์พานิช กองทัพบกรับเข้าทำงานในโรงพยาบาลทหารผ่านศึกด้วย ร้อยโทณรงค์พัฒน์อยากจะฝากถึงเพื่อนทหารหาญในวันนี้ คือความภาคภูมิใจที่ได้ทำหน้าที่เสียสละเพื่อประเทศชาติและประชาชน
ดีใจมากเลยครับที่ได้เราเกิดมาทั้งทีได้ลูกผู้ชายได้รับใช้ชาติ มันเป็น ยิ่งใหญ่ครับ
วันนี้หน่วยขึ้นตรงของกองทัพบกหลายหน่วย มีการจัดพิธีวางพวงมาลา และพิธีเชิดชูเกียรติทหารผ่านศึก ณ อนุสาวรีย์แห่งความเสียสละ หรือสถานที่สำคัญทางจิตใจของเหล่าทหาร และสิ่งสำคัญในการมีวันทหารผ่านศึกวันนี้ ก็เพื่อเป็นการระลึกถึงและแสดงการขอบคุณทหารกล้าทุกนาย ที่ยอมสละความสุขของตัวเอง เพื่อให้ประเทศไทยอยู่ได้มาจนถึงทุกวันนี้